จุ๊มเหม่งปลุกเรายังไงบ้าง ตั้งแต่มีจุ๊มเหม่งเนี่ยเราก็ไม่เคยต้องใช้นาฬิกาปลุกอีกต่อไป มาฟังเสียงนาฬิกาปลุกกัน
ไป
เสียงเนี่ยจะมาแค่ตอนปลุกนะ แต่ระหว่างวันจะไม่มีเสียง
อ้าวก็ตื่นแล้วไง ไม่ต้องปลุกแล้ว
แต่พอตื่นปุ๊บก็กินข้าวนะข้าวเสร็จแล้วก็นอนแบบนี้
กิน
วันต่อมา
อุ้ย
แต่วันนี้เดินหลายรอบจัดเลยโดนเฮียสกัดดาวรุ่ง
ทำไมเฮียทำแบบนี้นี่มันของจื้อเม
เฮียจะเล่น
โอเคโอเคงั้นมาเล่นด้วยกัน
จะเล่นคนเดียว
โอ้ยจื้มเสียใจ
เช้าวันรุ่งขึ้น ไหนไหนวันนี้มีอะไร
โอ้ยแสบตา
เวลาจุ๊มเหม่งคาบของเราต้องเล่นกับเขาด้วยนะ
มาให้
ไม่งั้นจะงอนแบบนี้ วันนี้เราลุกไปเลยโดยไม่ทักจุ๊มเหม่งจุ๊มก็ไม่วิ่งไปกินข้าวเลยเราอะต้องเดินกลับมาลูบหัวทักทาย
และ เรา
จุ๊มถึงจะยอมไปกินข้าว
ขอโทษครับ
Morning ครับจุ๊มเหม่ง
โอ้ยจุ้มเสียใจ
ไปกินข้าวเร็ว เช้าวันต่อมา
มิงจุ๊มิง โอ้ โอ้ย
เราอะชอบมากเลย เวลาจุ๊มเหม่งมาปลุกเราตอนเช้าเนี่ยมันทำให้เราอารมณ์ดีทั้งวันเลย
ทุกคนวันนี้เราตื่นมาด้วยเสียงอ้วกตกใจหมดเลย
เช้านี้เราได้ยินเสียงอ้วกก็เลยตื่นขึ้นมาอ้วกเป็นสีเหลืองน่าจะเป็นน้ำย่อย
เรา แต่ นะ
เมื่อวานจุ้มกินข้าวแค่3 มื้อเองจุ้มหิวอ่ะ
เราก็รีบพาจุ๊มไปกินข้าว
พอกินข้าวเสร็จเท่านั้นแหละ
โอ้ยกินข้าวแล้วอารมณ์ดีเลย
ช่วงนี้เรามีมื้อดึกให้เด็กๆด้วยนะ มื้อก่อนนอน แต่เมื่อวานไม่ได้ให้
อย่าทำอย่างนี้อีกนะจุ้มหิวมากเลย
และนี่ก็คือเช้าวันนี้
ไหน
โอ้ยจุ้มแสบตา
โอ้ย เอารองเท้ามาให้อะครับ
เต้นชอบไหมอ่ะ
โอเค โอเค พรุ่งนี้ขอตุ๊กตานะ
โอ้ยมันเป็นเซอร์ไพรส์จุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันจุ้มมองไม่เห็นนะ